มึงอะทำข่าวไป
สวัสดีค่ะ
ถามก่อน
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนดีกว่าเพราะว่าสอบปากคำนานนะ
เอาเบื้องต้นก่อนเลยครับเรื่องการแจ้งความอะครับผม
เบื้องต้นคุณแม่ก็คือพามาแจ้งความก่อนค่ะเพราะว่า ด้วยความที่ในเนื้อหาที่พี่ๆได้เห็นไปมันก็มี เป็นในการหมิ่นประมาทด้วยขู่ด้วยค่ะก็เลยมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
อยากให้เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ครับมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็คือ มันเริ่มจากว่า คือหนูต้องเกริ่นไปก่อนว่า พี่คนนี้ค่ะไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าหนูไม่ได้เป็นเด็กในโมเดลลิ่ง คือเป็นเหมือนคือต้องบอกว่าตั้งแต่หนูทำงานในเป็นนางแบบมาเนี่ยหนูทำฟรีแลนซ์มาตลอด ก็คือมีการดีลงานกับพี่ๆโมต่างๆที่หนูรู้จักค่ะแล้วก็แต่ว่าตอนที่หนูไปเดอะเฟสค่ะตอนนั้นเนี่ยก็คือ พี่คนนี้เป็นคนพาไปประกวด แล้วหนูก็ไม่ได้เข้ารอบไปในตอนนั้นก็คือโอเคแล้วก็จบการประกวดไปในตอนนั้นแล้วก็มีการให้หนูเป็นเดินแบบในบางครั้งคือมันเป็นแค่นั้น ใช่แต่คือหนูก็ถือว่าโอเคเราเคยช่วยเหลืออะไรกันมาพี่ก็เคยช่วยเหลือหนูคือเป็นหนูนับว่าเป็นบุญคุณนะคะในตอนนั้นระยะเวลาตลอดมาก็คืออยากส่งหนูประกวด ก็คือมีการชักชวนหนูแต่หนูก็เลี่ยงมาโดยตลอดเพราะว่าด้วยความที่ตัวหนูเองต้องบอกว่าเมื่อก่อนคือก็ ไม่ได้สนใจในการประกวดนางงามจริงๆในตอนที่เรายังเป็นเด็กอะค่ะ แล้วก็จนพอหนูก็คือเราก็เลี่ยงมาตลอดเนอะโดยการที่ก็มีข้อความที่เห็นไปว่าโอเคสามารถซื้อมงให้หนูได้นะ สามารถถ้าเกิดว่าหนูไม่ประกวดกับเขาเนี่ยสามารถปัดหนูตกได้นะสามารถคุยกับพี่ณวัฒน์ได้นะว่าจะไม่เอาหนู
อืม
แต่คือด้วยความที่ตอนนั้น หนูก็มองว่าถ้าเราไม่ไปก็จบมั้งก็ไม่เป็นไรหรอกก็คือแค่นั้นจนมาตอนที่พี่เอมจะส่งหนูประกวด ค่ะหนูก็ได้มีการทำให้มันเคลียร์โดยการที่ เคลียร์ก่อนละกันว่าหนูจะไปกับพี่เอมนะเพราะว่าได้มีการพี่เขาได้ทักมาว่าแบบเห็นนะว่ารูปหนูเป็นลงว่าหนูจะประกวดปทุมธานี
อืม
หนูก็เลยโอเคบอกพี่เอมว่างั้นเคลียร์ก่อนละกันเพราะพี่เอมบอกถ้าเกิดเรื่องไม่เคลียร์พี่เอมก็จะไม่ส่งหนูประกวด จนตอนนั้นก็เคลียร์กันก็มีการโอเคพี่เขาก็ได้มีการพิมพ์แบบไม่พอใจใส่หนูแต่หนูก็มองว่ามันก็เข้าใจเขาในอีกมุมนึงแหละ หนูก็เลยโอเคเคลียร์กันไปจนสุดท้ายก็คือจบด้วยดีว่าช่วยงานหน่อย หนูก็เลยถามไปว่า งานอะไรคะหนูจะได้แจ้งทางฟ้องคือแจ้งทางพี่แวน ค่ะเสร็จปั๊บพอพิมพ์มาแบบนั้นว่าเป็นกินข้าว20,000ต้องแจ้งไหม หนูก็เลยตอบไปว่า ก็หนูไม่รับเพราะพูดตรงคือหนูก็ไม่ได้หิวด้วยหนูก็เลยหนูไม่รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น หนูก็พิมพ์อะไรแทบไม่ทันเพราะทุกอย่างคือแบบตึ๊ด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 อย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่า งั้นเราก็รอให้จบละกันแล้วก็ตกใจด้วยไม่รู้จะทำยังไงหนูก็เลยรอจนพี่เขาพิมพ์มาหมดแล้วหนูก็พิมพ์แบบ อันนี้โกรธอะไรหนูคะถ้าเป็นงานอื่นหนูก็สามารถช่วยได้นะ หนูก็เลยแบบอ่ะอันดับแรกหนูทักหาพี่เอมก่อนเลยว่า เป็นแบบนี้แบบนี้นะหนูควรทำยังไงดีแล้วหนูก็ทักไปหาทางพี่แวงกับพี่นวัด เพราะหนูเห็นข้อความที่ก็อย่างที่บอกว่ามันมีการ ดูถูกแล้วก็ไม่โอเคที่พูดถึงนางงามในเวทีคนอื่นแบบด้วยมันเป็นการเหมารวมทั้งหมดนะคะ เอาง่ายๆแค่ว่าไม่ใช่ว่าหนูไปตำหนิคนที่เขารับงานกินข้าวหรืออะไรนะคะแต่แค่ตัวหนูไม่ได้หิวแล้วหนูก็ไม่ได้อยากจะรับ
อ่าอ่าอ่า อืม
ซึ่งเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาว่าหนูรุนแรงขนาดนี้
อืมอืม แสดงว่าเราก็ทราบความหมายของคำนี้เลย
ก็ทราบค่ะก็ทราบ
เออ
ก็อันดับแรกก็คือพิมพ์มาด่าแบบยาวมากเลยแล้วก็มีการพูดถึงแบบว่าสีผิวแบบนิโกเลวนู่นนี่ หนูก็เลยมองว่าอันนี้คือมันไม่ใช่แล้ว
อ่าอ่า
แบบ มิสแกรนด์ก็เป็นเวทีที่ซึ่ง
อ่าเข้าใจ
มีสิทธิ์อะไรมาพาดพิงเวทีแบบนี้และมีสิทธิ์อะไรที่จะมาว่าตัวหนูแบบนี้ อ่ะแล้วก็รู้อยู่แล้วคนที่ประส่งเป็นยังไง ก็ตามนั้น
เหมือนคล้ายๆว่าในข้อความเหมือนเขาบอกเหมือนแบบเป็น feel ว่าทวงบุญคุณว่าหนูเกิดได้เพราะเขาอะไรประมาณนี้
ใช่แต่นี่หนูเกิดได้เพราะแม่ไม่ใช่เขา
เออพี่ชอบ
ไม่แต่หนูก็รู้สึกว่าหนูก็ยังใช้คำว่าคุณคือมาตลอดเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนูโดนด่า
เออ
แต่ที่ผ่านมาหนูไม่เคยบอกแม่แม่ไม่เคยรู้คนอื่นไม่เคยรู้ มีแค่พี่เอมที่รู้
อ่า
แต่หนูก็บอกพี่เอมว่าไม่เป็นไรนะเราสองคนปล่อยผ่านได้ก็คือไม่เป็นไรเพราะหนูก็ถือว่า โอเคนะตอนนั้นหนูไปเดอะเฟสได้ก็เพราะพี่เขาหนูก็เลยแบบ เนี่ยหนูถือว่าตอนนั้นคือบุญคุณที่หนู เงียบมาตลอดแต่พอมาถึงตอนนี้คือแบบมันก็ไม่ใช่เพราะหนูคือหนึ่งในองค์กรมิสแกรนด์ด้วยถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นมา มันเหมือนกับหนูทำให้องค์กรเสียหายไปด้วยและตัวหนูเองก็เสียหายด้วย
แต่ว่าพอดีเคยฟังด้วยว่ามันเกิดอะไรแล้วก็ครั้งหนึ่งได้คิดว่ามันแรง คือคิดว่าอินดี้ค่อนข้างโหดร้ายกับเขามากแล้ว
องอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อบอยอะครับ เกมบอยเขาชื่อเกมบอยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีผลต่อรูปคดีอะไรยังไงหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่กล้า
เพราะว่าพี่ณวัฒน์ก็ไม่เอ่ยชื่อเมื่อวาน
ใช่แต่เห็นกันหมดแล้วถูกปะ
ใช่ชื่อเกมบอยใช่ไหม
พี่เต้ยใช่ไหม
เอาแล้วสาวใครโรงเรียนอะไรอะ
อ๋อของบริษัทคุณแม่ค่ะ
ถ้าเป็นแบงค์เราก็แบงค์บอกเมนูอะไรบ้างครับพี่ ตั้งแต่เดอะเฟสจบไป
หนูเจอล่าสุดปี2019ใช่ค่ะมีการแบบได้แบบได้ไปเดินแบบร่วมกันเจอกัน
สอบเป็นชั่วโมงเลยค่ะพี่โอเค งั้นเดี๋ยวคุณแม่คะเดี๋ยวรบกวนคุณแม่ ขอ งั้น ขอเป็นสัมภาษณ์บริเวณด้านนอก
กล้องนี้นิดนึงนะคะพี่ โอเคขอบคุณค่ะ
นี่มากล้องที่ไหนครับ
เราไม่มีทางรู้ค่ะ
มีแค่ในแชทเลยค่ะแล้วก็คำตอบปฏิเสธไปก็คือเป็น feedback ออกมา
คือถ้าพูดจริงๆ
เขาไม่ได้บอกลักษณะว่าเป็นใครที่ไหนเมื่อไหร่ มันมีแค่ในแชทนะคะ แต่ทีเนี้ยในส่วนที่มัน
ใช่ เขาใช้คำว่า ประมาณว่าเขาปั้มน้องไม่ได้เขาก็ทำร้ายน้องได้
ข่มขู่ทำลายชื่อเสียง
ประมาณ
แต่ว่าไม่ได้ถึงแบบว่าฉันจะไปหาที่ห้องเพื่อทำ
คือในลักษณะของการทำร้ายร่างกายหรืออะไรอ่ะมันไม่ได้บอกไปในลักษณะนั้นนะคะเพราะว่าก็คือตามเห็นที่ในแชทนะคะมีการพูดกันแค่นั้นไม่ได้มีการพูดคุยนอกรอบหรืออะไรใดๆมีแค่ในแชทที่เห็นเลย
ถ้าอย่างนี้หนูใช้คำว่าพี่เลี้ยงนางงามอย่างนี้ได้ไหมถ้า
จะต้องระบุเป็นอะไร
คือมันไม่ได้เป็นลักษณะค่ายนางงาม นะไม่ได้เป็นลักษณะค่ายไม่ได้เป็นอะไรเพียงแต่ว่า
คือพี่เขาใช้ว่าเขาเป็น
เขาใช้ว่าตัวเองเป็นโมเดลลิ่ง
เขาบอกว่าเขาอะตัวเขาเองอะเป็นโมเดลลิ่ง และก็มีการติดต่อในลักษณะของไปประกวดแต่ละจังหวัดเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะมีแค่นั้น
ซึ่ง หมิ่นประมาท
อย่างเดียว
ที่แจ้งคือหมิ่นประมาทหนึ่งอันใช่ไหมคะมีข่มขู่
แล้วมีข่มขู่ไหมครับ
คือตอนนี้ค่ะอันดับแรกเลยตอนนี้ยังไม่ได้ไปในทิศทางว่าสุดท้ายลงบันทึกประจำวันจะเป็นในทิศทางไหนทีนี้กำลังปรึกษากับทางร้อยเวรแล้วก็ทางทนายอยู่
ก็คือรอลงข้อหาคือไปคุยกับร้อยเวรแล้วลงข้อหาอีกทีหนึ่งว่าเป็นอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือหมิ่น
ทนายจะบอก ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
หมิ่นประมาท
ประมาท
ถูก
แล้วก็มี
ก่อน
ต้องใช่ค่ะแล้วก็แอบอ้าง
การแอบอ้างด้วย
เข้าข้อไหนบ้างอะไร
ใช่ทีเนี้ยอันดับแรกเลยคือเราต้องหยุดเขาเพราะว่าไม่งั้นอ่ะเขาอ่ะจะเอาเราอ่ะ ไปหาไปทำอย่างอื่นอีกมากมายที่เราจะไม่ทราบว่าเขาจะเอาเราอ่ะไปทำเอาชื่อเราอะค่ะไปแอบอ้างอย่างไรอีกนะคะมันเลยต้องหยุดไว้ก่อนเนี่ยค่ะ
ที่เอาเนี้ยไปให้ปอทก็ได้ที่แจ้งวัฒนะครับ
<laughs>
ฟิวเจอร์
ใช่
พี่คือกรรมการ
ใช่ค่ะ
เจียมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาชื่อคุณแม่ไปด้วยนะ